สวัสดีค่ะ วันนี้พี่สายทองออกมาซื้อของเนาะ พี่สายทองก็เลยมาถ่ายตรงโซนของเอเซียให้เพื่อนๆเราดูนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกะทิเนาะ กะทิกระป๋อง แล้วก็จะมีเอ่อเครื่องต้มยำเนาะ ต้มยำกุ้ง เอ่อ มีแกงเขียวหวาน เครื่องแกงนะจ๊ะ เออ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ อ่า ตะไคร้มีพร้อม เออ แล้วก็หน่อไม้กระป๋องเนาะ หน่อไม้ขวด หรือหน่อไม้เรานี่แหละ แต่มันอยู่ในขวดเนาะ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วงอก ถั่วงอกเนาะ แล้วก็จะมีพวกซุ่งพวกซอสพวกอะไรด้วยนะคะ มีวุ้นเส้นนะจ๊ะ เอ่อ มีข้าวที่เอาไปทำซูชิเนาะ เห็นข้าวก็คิดถึงตุ๊กมากเลย เอ่อ มีมาม่านะคะ เส้น เส้นก๋วยเตี๋ยวที่เราจะเอาไปผัดได้ พี่สายทองก็จะมาซื้อตรงนี้แหละ เวลาเรา เราจะไปผัดก๋วยตุ้งก๋วยเตี๋ยวอะไร ถ้าเราจำเป็นจริงๆ มันขาดแคลนจริงๆ พี่สายทองก็จะมาเอาตรงนี้เนาะ อันนี้ก็วุ้นเส้นนะคะ ก็จะมีอีกหลายๆอย่างเนาะ น้ำปุ้งน้ำปลาก็มี แต่น้ำปลาอยู่ไหนก็ไม่รู้ เอ่อ มีซอสพริกนี่ เนาะ น้ำปลาก็มี แต่ของแต่ละอย่างก็ราคามันก็อาจจะแพงกว่าปกติเนาะ นี่ น้ำจิ้มไก่ <laughs> พอหาได้นะคะ ถ้ารู้จักทำเนาะ มันก็พอจะได้กินนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นโซนของเอเชียทั้งนั้นเลย อันนี้ก็จะเป็นแผ่นที่เราเอาไปทำชูชินะ ก็เป็นแผ่นสาหร่ายนั่นแหละประมาณนะคะ เออ ขวดน้ำปลาอยู่ไหนพี่สายทองมองไม่เห็นขวดน้ำปลาเนาะ แต่จริงๆแล้วก็มีจะเป็นขวดเล็กๆเอง แต่ราคาก็ อืม อย่าให้บอกเลย ก็ประมาณเจ็ดสิบบาท แปดสิบบาท อะไรอย่างนั้นนะคะ ก็อยากทดลอง เออ กะทิอันนี้เหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้นะว่ามันจะโอเคไหม เพราะพี่สายทองไม่เคยซื้อแบบนี้เนาะ นี่ ไม่เคยซื้อแบบนี้อะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่เที่ยวหน้าเดี๋ยวจะลองดูนะ เที่ยวนี้เพียงแต่ว่าพี่สายทองเข้ามาดู ว่ามันยังมีอะไรไหม แต่ตรงเนี้ยพี่สายทองเคยรู้จักแล้วนี่คืออะไรก็ไม่รู้ <laughs> มีเม็ดแตง มีถั่ว ถั่วลิสงเนาะ มีเม็ด มีเม็ดฟักทอง เออ มันก็พอ พอจะหาได้แหละ แต่ว่าไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน บางสิ่งบางอย่างพี่ก็ไม่ใช่จะรู้จักเนาะ เพราะส่วนมากพี่สายทองก็จะทำเองอยู่ที่บ้าน ก็อยากได้อะไรก็จะไปร้านเอเซียเลย ไปซื้อที่ร้านเอเซีย เพราะตรงนี้ราคามันจะแพง แพงกว่าที่ร้านเอเซียนะคะ ถั่วงอกหัวโตจ้า แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ